ตอนนี้ร้านย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วนะ ติดไอ้ร้านขนุน โฟโต้หรือไงนี่แหละ ร้านนี้เขามีกาแฟด้วยนะทุกคน เจ๊สั่งเป็นคาปูชิโน่ หอมมากแล้วก็อร่อยมากสุดยอด พี่ก็ตกใจเฮียชอบแซวพี่ว่า กินร้านไหนร้านนั้นปิดหนีไงร้านนั้นปิดหนีไง
อันนี้ไม่ได้ผิดค่ะยาย ประมาณ500 เมตรค่ะจากร้านเดิม
นี่เขาย้ายร้านมาอยู่ตรงที่ใหม่ เขาก็มีเค้กหน้าตาใหม่ๆ นี่ก็เลยขนมานี่ นี่ เค้กหนูกับเป็ด อันนี้ฝอยทอง นี่สตรอเบอรี่ อันนี้ก็จะเป็นครีมหน้าฝอยทอง ก็ราคาเท่ากันนะ เท่ากันกับไอ้ก้อนกลมๆ ก็คืออันนี้ก็ลูกละ40 อันนี้ก็กล่องละ40 เท่ากัน ชิมแล้วเรียบร้อย ถ้าใครถามว่าชอบไหมแบบนี้ ถ้าสำหรับเฮีย เฮียแกชอบกินฝอยทอง แต่สำหรับเจ๊เนี่ย เจ๊ชอบแบบครีมมากกว่า มันได้กินครีมเยอะๆดี มาร้านนี้แนะนำเลยเค้กวานิลานมสด กินคู่กับกาแฟคาปูชิโน่ อร่อยสุดยอด
Okay. Yeah.